เอาละยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่การสุ่มกาชามหาเกลือ EP ที่2นั่นเองเนาะซึ่ง EP แรกโอ้โหผลประกอบการเราก็ดีเหลือเกิน <laughs> ได้ mythic เป็นตัวเดียวเหลือจะเชื่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะก็เป็นไปได้ก็ขอ godly หน่อยก็ได้ <laughs> ขอ godly หน่อยก็ได้ครับพี่นะนะใจดีกันหน่อยนะครับ เราจะได้อยู่กันได้กันยาวเนาะ ก็นะครับก่อนจะไปดูคลิปเปิดกันเนี่ยก็อยากได้คนละไลค์คนกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกลือนั่นเองนะถ้าคนแบบช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆก็น่าจะไม่เกลือนะครับอาจจะเค็มน้อยลงก็ได้ครับใครจะรู้เนาะก็ถ้าพร้อมแล้วก็มานะครับ เปิดกันเลยนะครับ หลังจากที่อัดอั้นไม่ได้เปิดมาตั้งนาน <laughs> ใช้เวลาฟาร์มนานกว่าทำคลิปอีกนะครับโอ้โหมาถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเปิดกันเลย10กล่องแรกปึ๊บ ยังไงครับ10กล่องแรกมาเดิม500กล่องเหมือนเดิมโอ้ก็เกลือเหมือนเดิมเลย <laughs> มันไม่มีตั้ง auto sell นี่เหรอแบบตั้ง auto sell ในกล่องเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งลบตัวที่หลังนะครับ อ่ะรอบที่2ยังไงครับ โอ้โหเหมือนเดิมเลยรอบนี้ไม่มีแม้แต่เงาของ Legendary นะครับ อ่ะกล่องที่3นะครับแล้วก็กล่องที่4ไป2รอบพร้อมกัน โอเคเกลือ <laughs> เกลือโอเคอุ้ยโอ้แต่อันนี้ได้ Legend 3ตัวเลยว่ะนะครับเอาเรื่องนะอันนี้ได้ตัวเดียวเองโอ้ ไปอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปยังไงครับ รอบที่5โอเคโอ้โหไม่ได้เลยได้ Legend มาตัวเดียว ไม่เกิดตรงนี้เกลือจริงๆพี่ว่าเปลี่ยนที่เปิดกันดีกว่า เปิดตรงล็อบบี้ไม่เคยได้ดีสักรอบนะครับไปเปิดในนี้นี่นะครับได้ตั้งอะไรอ่ะตัว mythic เลยนะนะครับนี่เราก็มาเปิดที่เดิมของเราเฮ้ยมีคนมา <laughs> เปิดตรงนี้ด้วยเหรอเฮ้ยแล้วมันมีตัวนี้ด้วยอ่ะมันตัวอะไรวะพี่ลืมชื่อเลยว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับถ้าใครเป็นโอ้โหเด็กสมัยก่อนนะจะรู้จักกันนะนะครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีคนคอสเป็นไอ้นี่ด้วย <laughs> มันชื่ออะไรนะใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะพี่ลืมไปละอ่ะมาครับเปิดกันต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงครับจังหวะนี้ ตัวต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ID ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะวิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลยบริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอนร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนานลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ godly หน่อยออกหน่อยก็ได้ godly โอ้โหไม่มีเลย godly ไม่มาเลย godly ไปครับยาวๆคลิปนี้ ยาวๆไป godly รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้นะครับไปครับยาวๆไม่ออก โอ้โห อุ้ย rate drop อะไรกันเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะได้ legend มา4ตัวคือ legend เนี่ยโอกาส 10% โอ้โหออกโคตรง่าย แล้วดูตั้งแต่ตัว mythic ไป 0.1 ไม่มี 1% เลยเหรอ <laughs> ไม่หนึ่งมีแบบไม่มี 1% มาเลยเหรอแบบทำ 1% มาหน่อยก็ได้นะอันนี้ 10 แล้วก็ไป 0.1 เลย <laughs> ให้ตายเถอะแม่ rate drop อะไรกันครับเนี่ยอ่ะเราขึ้นมาเปิดข้างบนกันเหมือนเดิมดีกว่าเราเคยขึ้นมาเปิดแล้วได้ตัวแดงใช่ไหมครั้งนี้เราอาจจะได้ตัวแดง <laughs> ขอ godly ได้ไหมอ่ะไม่อยากได้ตัวแดงแล้วอ่ะนะครับไป2 3เปิดไปครับรัวๆ4แล้วก็5ครับไปรัวๆอุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะต้องรอดูก่อนโหไม่มีเลย <laughs> ไม่มีแสงออร่าเลยนะครับไปอีกหนึ่งเอ้ยเราลองเปิดทีละอันไหมแล้วก็เปิดที่อัน2และ3อันนี้4โอ้โหเกลือ <laughs> ฟ้าล้วนเลย5ไม่เปิดไม่ได้ต้องรออีกโอ้โหอ่ะ6 7 8 9 10อ่ะยังไงโอ้โหไม่ออกเลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า2 EP นี้ก็เกลือเหมือนกันไม่เอานะ EP แรกยังได้ mythic EP นี้ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่เอานะขอเถอะในเกมอย่าใจร้ายกันเลยเราก็แบบโอ้รู้จักกันมาตั้งนานจะทำอย่างนี้กันก็ไม่ได้โอ้โหไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยสักกระตัวไปพี่ว่า Trading Plaza แล้วล่ะเราต้องไปพึ่งที่ Trading Plaza แล้วอยู่ที่เหลือเนี่ยเหลือกี่กล่องวะเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ Trading Plaza ดีกว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนคือแบบแม่งโคตรเกลือไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Trading Plaza กันครับ
A few moments later.
ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ Trading Plaza ที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอามียากุซ่ามาเลยเฮ้ย
Bye, have a great time.
พี่ไปไหนครับพี่เอ้ยพี่โอ้โหยากุซ่าโคตรเปรียวเอาพี่เน็ต ping ด้วยไหม เฮ้ยมียากุซ่าด้วยทุกคนเอาเรื่องเรามาเปิดพี่ยากุซ่าเนี่ยแหละมาพี่ครับขอพึ่งดวงหน่อยครับพี่อุ้ยผมทรงเดียวเหมือนเราเลยเนี่ยโอ้โหโคตรหล่อที่นะครับยังไงพี่โอ้โหไม่ออกเลยพี่โคตรเกลือโคตรเกลือเลยพี่ยากุซ่า
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
พี่อวยพรให้ผมหน่อยได้ไหมอะพี่อุ้ยแม่งเซิร์ฟนี้ ping ไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่ากล่องมันดีเลยจังโอ้โหเรียบร้อยเกลือล้วนไม่มีอะไรผสมเลยไปครับ2กล่องพร้อมกันพี่ยากุซ่าพี่ขอหน่อยพี่โอ้โหพี่กล่องไม่สั่น กล่องสั่นไม่แบบแป๊บเดียวเองอ่ะพี่ ขอสั่นนานๆหน่อยได้ไหมอ่ะ เออ มา ขอสั่นนานๆหน่อยนะพี่ ขอสั่นนานๆหน่อย โอ้โหสั่นแป๊บเดียวแล้ว ไม่มาเลยทุกคน คือแบบ rate drop มันคือโอกาส impossible มากเลย <laughs> แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะทุกคนบอกเลย คือถ้าแบบไม่นายทุนจ๋าก็คือโอกาสน้อยมากนะที่เราจะได้นะ เออ มา แต่พี่ว่าสักวันมันต้องเป็นวันของเรา มา 0.001 มันก็ต้องมาแหละวะ มีคนได้ตั้งเท่าไหร่อะ500 คนแล้ววะ ยังไงมันก็ต้องเป็นของเราสักวัน ไป เปิดต่อ ไม่รอแล้ว ยังไง โอ้ เกลือเหมือนเดิม ไปอีกรอบนึง แล้วก็จัดไปอีกรอบนึงไป อุ้ยไม่ออกเลยทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ เอ้ยเกมไม่ออกเลย เดี๋ยวแวะดูร้านค้าสักแป๊บนึง <laughs> มีขายอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห 120,000เลยอะพี่ แหมเกมอะไรกันจัด เปิดกันต่อดีกว่า มาพี่ เปิดต่อ ยังไง ไป เดินเปิดละ เดินเปิดรัวๆ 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 อย่าทำแบบนี้เลย ออกหน่อยเฮ้ย เอ้ย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ถามจริง เอ้ย มาหน่อยเถอะพี่ อย่าใจร้ายกันเลย พี่ ขอหน่อยพี่ โอ้โหพี่ <laughs> เลยดรอปอะไรกันเนี่ยพี่ เฮ้ย พี่ลืมใส่ตัวหรือเปล่า <laughs> พี่ลืมใส่ตัวให้ผมด้วยเหรอพี่ชาย ทำไมมันไม่ได้เลยอะพี่ พี่ลืมใส่ตัวหรือเปล่า <laughs> พี่ลืมใส่ตัวให้ผมป่ะเนี่ย พี่ปรับ rate drop ผิดหรือเปล่า นี่มัน rate drop 0.0001 หรือเปล่า โอ้โหพี่ โอ้เรียบร้อยเลย รู้เรื่อง โอ้โห เกลือยับ มีเห็นโกโจนี่ไง นาไอวินมาพี่มา ขอยืมดวงหน่อยนะพี่ เฮ้ย มีการลอกด้วยอะมา พี่นาไอวินเหลือกี่กล่องวะ เฮ้ย เหลือไม่กี่กล่องเองวะพี่ ขอหน่อย ไป 2 รอบติด ขอหน่อยเถอะพี่ พี่ชาย ออกหน่อยเถอะ เชฟก็ได้ โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่องแกเบื้องแตก <laughs> โคตรเกลือ โอ้ย ขนาดโกโจยังเดินหนี มา เปิดทีละกล่องแล้วกันนะ ไหนๆก็จะหมดละ ขอเปิดทีละกล่องแล้วกัน มา ไหนๆก็จะหมดแล้ว โอ้โห ห่อเหี่ยวเลย <laughs> ห่อเหี่ยวกันเลยทีเดียว โอ้ ไม่มีแรงแล้ว ไป เปิดทีละกล่องพอ อ่ะ ดูดิว่ามันจะออกไหม เฮ้ย ขนาด EP แรกเรายังได้นะ EP 2 เราจะไม่ได้จริงหรอพี่ชาย อ่ะ10กล่อง ยังไง ขอเถอะพี่ พี่ชาย อะไรกันครับเนี่ย แล้ว2กล่องสุดท้ายว่าทุกคนมา <laughs> EP นี้ไม่ได้เลยเลย <laughs> มาเหอะ โอ้โห เรียบร้อย Legendary ถามจริง ไม่ออกเลยทุกคนดูที่500กล่อง คือแบบ500กล่องจริงๆอ่ะ <laughs> ดูผลประกอบการ โอ้โห นั่งลบตัวยาวอย่างนี้ นั่งลบตัวยาวเลยทรงนี้นะครับ โอ้โห 500กล่อง ได้ตัว Legendary แม่ง 30-40 ตัว ตัว Mythic ไม่ออก ขนาดเชฟยังไม่ออกเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ให้ตายเหลือจะเชื่อทุกคน โอ้ คลิปนี้ โอเคฮะทุกคน <laughs> โอเค ทุกคน เราก็รู้แล้วนะว่า EP นี้ <laughs> เกลือทุกคน พี่เราไม่ได้ว่ะพี่เกลือ แต่ไม่เป็นไรนะครับ EP ที่2เองนะครับ ก็นะครับ ถ้าใครอยากดูพี่เปิดเกลืออีกเนี่ยนะครับ ไม่เปิดหา ultimate แล้ว เรียกว่าเปิดเกลือเลยแล้วกัน <laughs> ถ้าใครอยากดูพี่เปิดเกลือเนี่ยนะครับ ก็ขอคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ 50 ไลค์นะครับ ถ้าถึง 50 ไลค์ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาทำต่อให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะ นะครับ ที่คลิปนี้นานนะก็ไม่ใช่อะไรนะครับ บวกป่วยนะครับ กับฟาร์มด้วยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยนะอีกเนาะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รอคลิปสุ่มเกลือ <laughs> ซึ่งก็เกลือจริงๆนะครับ โอเค ไว้เจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Audio Jungle.